รถที่เลือกพ่นกันสนิมส่วนมากจะเป็นสูตรน้ำมันสูตรยางมะตอยและเนี่ยมันดันออกมาแล้ว เนี่ยครับเกิดสนิมละเพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้พ่น อันนี้ไม่ได้พ่น และตรงเนี้ยขึ้นสนิมง่ายมากนะครับโคตรง่ายเลยสวัสดีครับผมเบนซ์นะครับ สามสิบสาม Clean Garage อยู่ใต้รถอีกเช่นเคยอันนี้เป็นเจ้ารถ Honda เอช อาร์ วี ผมเคยบอกมาหลายคลิปหลายครั้งหลายปีแล้วก็ว่าได้นะครับว่ารถที่เลือกพ่นกันสนิมที่ได้แถมมาจากโชว์รูมหรือซื้อมาในราคาที่ถูกส่วนมากจะเป็นสูตรน้ำมันสูตรยางมะตอยผมขอบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่จะโจมตีแบรนด์หรือน้ำยาประเภทไหนแต่อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆของผมนะครับและผมเคยทำคลิปแบบนี้บอกเตือนกับลูกค้าทุกท่านไปหลายครั้งแล้วแต่จุดมุ่งเน้นในคลิปนี้คือการมุ่งเน้นไปที่ยางมะตอยของแถมและราคาถูกเพราะว่าสภาพรถคุณจะเป็นแบบคันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ารถที่พ่นสูตรยางมะตอยมานะครับข้อเสียคืออะไรครับเหนียวกันสนิมไม่ได้จริงแต่กลบได้กลบได้แต่ไม่นานพอเมื่อมันถึงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยสนิมที่อยู่ภายใต้ข้างในที่ไม่ได้เคลียร์ก่อนพ่นหรือมันเพิ่งมาเกิดทีหลังมันจะดันออกมามันก็จะเป็นสภาพอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่อันนี้สีดำนะครับเนี่ยแต่เนี่ยรถมันเลอะมากนะครับนี่เพราะว่าสูตรพวกเนี้ยมันจะทำให้สกปรกด้วยนะครับเพราะคราบล้างยาก ติดและเนี่ยมันดันออกมาแล้ว เนี่ยครับเกิดสนิมละ ร่อนออกนะครับเนี่ยเนี่ย แกะให้ดูครับอืม นะครับร่อนแล้วแต่ยางมะตอยเนี่ยมันแห้งแล้วนะครับคือต้องบอกมันแห้งแล้วเพราะมันนานมากแล้วเนี่ย เนี่ยเริ่มปูดปูดตามรอยเชื่อมเนี่ยขึ้นเนี่ยขึ้นทุกอันเลยบางคนบอกว่าเป็นแค่ตามดสะเก็ดจากรอยเชื่อมถ้าคุณไม่เตรียมถ้าคุณไม่เคลียร์ครับมันบานปลายนะครับมันบานออกแน่นอนครับไม่ต้องห่วงไอ้รอยเชื่อมที่คุณบอกว่าไม่มีปัญหามีแน่นอนครับการันตีได้เลยเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมให้คุณดูนะครับคราบมันจะเลอะเนี่ย เนี่ยเนี่ยคุณดูดิมันสกปรกมากเลยนะครับเนี่ยอันเนี้ยคือยังดีนะที่แห้งแล้วเนี่ยเนี่ยครับอันเนี้ยคือยางมะตอยหมดเลยนะแล้วพ่นไม่ทั่วด้วยเพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้พ่น อันนี้ไม่ได้พ่น และตรงเนี้ยขึ้นสนิมง่ายมากนะครับโคตรง่ายเลยเพราะว่ามันเป็นขอบใช่ไหมครับเวลามันโดนอะไรนิดหน่อยเนี่ยเหล็กพวกเนี้ยมันก็จะขึ้นตามขอบตามรอยเชื่อมตามสันตามอะไรก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังอีกนิดนึงนี่อันนี้ก็พ่นไม่ทั่ว นะครับเนี่ยแค่เนี้ยทำไมคุณถึงไม่พ่นให้ต้องบอกเลยนะครับว่าของฟรีของถูกจะไม่เข้าพวกกับของดีผมไม่ได้หมายความว่าของดีจะไม่มีราคาถูกแต่ต้องดูว่าของดีอยู่ในราคาถูกหรือไม่แต่งานบริการที่ดีเทคโนโลยีที่ดีมันย่อมมีราคาที่ต้องจ่ายถ้าเพื่อนๆอ่ะอยากให้ช่วงล่างของคุณดูดีโดยเฉพาะรถ Honda นะครับปัญหาของรถ Honda เนี่ยผมไม่ได้บอกว่ารถ Honda ไม่ดีนะครับแต่ต้องบอกว่าข่าวข่าวที่ออกมาว่าขึ้นสนิมง่ายอะไรง่ายส่วนใหญ่จะอยู่ในรถ Honda นะครับช่วงล่างแบบนี้เราไม่มีโอกาสได้มาก้มมองบ่อยๆหรอกครับถ้ารถคุณไม่ใช่รถกระบะรถคุณไม่ใช่รถทรง พี พี วี ที่จะต้องแบบมองเห็นได้ง่ายขนาดรถทรงพวกนั้นก็ยังจำเป็นเลยนะครับการพ่นกันสนิมเนี่ยเราไม่ได้มองแค่เรื่องการการการสนิมอย่างเดียวนะครับปัจจุบันเนี่ย เรา cover ไปถึงการเคลือบช่วงล่าง การเคลือบช่วงล่างของเราเนี่ยคือ หนึ่ง เลยครับ กันสนิมได้แน่นอน สอง ทำให้สวยงาม สาม เลอะยาก และต้องทำความสะอาดได้ง่ายด้วย สี่ ที่แถมมาให้ก็คือว่าในบางแพ็กเกจเนี่ยเราจะได้ในเรื่องของการลดเสียงรบกวนด้วย ถ้าเพื่อนๆนะครับที่ไม่อยากให้สภาพใต้ท้องของรถคุณเป็นแบบนี้ ไม่ว่ารถคุณจะออกมาใหม่ป้ายแดงอ่ะรีบทำไว้ก่อนเลยครับ อย่าปล่อยให้มันหมักหมมสะสมไว้ ของแถมที่เขาจะแถมให้เนี่ยผมบอกไว้เลยนะครับ cancel ไปเลย อย่าไปสนใจถูกวันนู้นหรือถูกวันแรกแต่วันนี้แพงแน่นอน เพราะถ้าคุณมาแบบนี้มาแก้แบบนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ราคารถคุณจะตกอย่างมาก ถ้ารถคุณผุพังขึ้นสนิมหรือไม่สวยงาม และรถเราออกมาทั้งทีคันหนึงไม่ได้หลักร้อยนะครับ หลักล้านนะครับหรือหลายๆแสนนะครับควรดูแลเอาไว้ ถ้าเพื่อนๆนะครับที่ไม่อยากให้ช่วงล่างของคุณเป็นแบบนี้ มาปรึกษาเราครับ ตั้งแต่วันแรกที่คุณออกมาจากโชว์รูมนึกถึงเราก่อนเลยครับ เรายินดีจะปกป้องช่วงล่างของคุณนะครับด้วยบริการการเคลือบช่วงล่างนะครับ ถ้าคุณคิดว่ามีปัญหาเรื่องเสียงรบกวน เราก็มีแพ็กเกจที่รองรับนะครับ หรือคุณคิดว่าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องเสียง อยากให้มันดูแลง่ายล้างง่ายเลอะยาก และกันสนิมได้จริง ที่สำคัญนะครับของเราสวยงามไม่มีกลิ่นเป็นสูตรน้ำสีดำด้าน และไม่เป็นอันตรายต่อซีลยางหรือสายไฟแต่อย่างใดนะครับมาปรึกษาแล้วครับ สามสิบสาม Clean Garage ยินดีให้บริการ ปัจจุบันนี้เราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์จากไอรอนซิลเรามีการรับประกันสูงสุดอยู่ที่ สิบ ปี แต่ถ้าคุณเป็นรถใหม่ป้ายแดงเอาไปเลยครับ lifetime warranty อยากจบอยากครบทุกบริการ มีอีกบริการมากมายสามารถ cover ได้ทั้งหมดโทรมาปรึกษาเราครับ เบอร์ขึ้นให้แล้วอย่างวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ